พลตรีสาธิตเกิดโภคผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบถุงยางชีพกองทัพบกให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยณบ้านแสงตะวันหมู่ที่สี่ตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์โดยมีพันเอกกิติพงศ์พุทธิมณีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์พันเอกสุรังวิทยาวงศ์สรุจิผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินร่วมมอบยาและเวชภัณฑ์ได้จัดชุดแพทย์สนามเคลื่อนที่ย้ายผู้ป่วยติดเตียงไปยังที่ปลอดภัยตรวจสุขภาพร่างกายในเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่อีกทั้งยังได้จัดกำลังพลและเจ้าหน้าที่จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า จำนวน สิบห้า นายและเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดสุรินทร์ ห้า นายเพื่อช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของให้กับประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่ในโอกาสเดียวกันนี้พลตรีสาธิตเกิดโภคผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ได้มอบน้ำดื่มและสิ่งของให้กับกำลังพลและเจ้าหน้าที่จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่ได้เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้